ดาวเสาร์ใกล้โลก สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Saturn Opposition มีอะไรให้สังเกตบ้าง เราจะเล่าให้ฟังสั้นๆ หก นาทีนะครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer ช่วงนี้งานยุ่งๆนิดนึงนะครับ เราจะมาสอนการดูดาวเสาร์ใกล้โลกกันนะครับ หรือว่า Saturn Opposition สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ่อ ดาวเสาร์ใกล้โลกเนี่ย ก็เกิดขึ้นในวันที่ สอง สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ดาวเสาร์ดวงนี้นะครับ ซึ่งก็คือเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ในกลุ่มดาวแพะทะเล เอ่อ วัน ในวันที่ สอง สิงหาคมเนี้ย จะเป็นวันที่ดาวเสาร์อยู่ใกล้โลกที่สุดในรอบปีนะครับ ลักษณะการขึ้นของดาวเสาร์ไม่ยากเลย เขาขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับ เฉียงไปทางใต้เล็กน้อยช่วงหัวค่ำ แล้วก็สูงไปบนท้องฟ้าทางด้านทิศใต้นะ จะเห็นว่าดาวเสาร์เนี่ยสว่างไม่เท่ากับจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสบดีที่อยู่ทางด้านซ้าย นะครับ แต่ว่ายัง ยังไงก็ตาม ดาวพลูโตนี่มองไม่เห็นนะครับ ไอ้สีม่วงๆตรงนี้เป็นแค่จุดเฉยๆ เอ่อ ดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นดาวเคราะห์สีเหลืองๆ เห็นอยู่ท่ามกลางท้องฟ้า โซนนี้ที่ไม่ค่อยมีดาวสว่างเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีดาวสว่างดวงนี้แหละ โฟมาโฮนะครับ เอาละทีนี้ดาวเสาร์ก็จะตกทางท้องฟ้าทิศตะวันตกช่วงนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นช่วงประมาณราวๆตีห้าหกโมงเช้านั่นเอง อันนี้ก็คือการขึ้นตกของดาวเสาร์ เอาละทีนี้เรามาดูกันดีกว่า สำหรับดาวเสาร์เนี่ย เอ่อ มีวัตถุท้องฟ้าอะไรให้สังเกตบ้าง คลิปนี้เนี่ยเราก็จะชวนดูดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์ถ้าเกิดเรามองจากกล้องสองตาก็จะเห็นแค่ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ก็จะเห็นไม่เห็นวงแหวนหรอก เห็นเป็นแค่ดาวสีเหลืองๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเรามองกล้องโทรทัศน์เนี่ยเราก็จะเห็นดาวเสาร์ อ่ะ สมมุติว่ากล้องโทรทัศน์ขนาดเล็กก็จะเห็นรูปประมาณนี้ ถ้ากล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่เนี่ย ก็อาจจะพอเห็นรายละเอียดมากนะ แต่ก็คงไม่ใหญ่เท่ากับรูปนี้ อย่างกล้องประมาณสิบกว่านิ้วเนี่ย ดาวเสาร์แค่อาจจะประมาณแค่รูปนี้เองนะครับ เอาละเรามาดูกันดีกว่าดาวเสาร์เนี่ยมีจุดอะไรให้สังเกตบ้าง หนึ่งก็คือดาวเสาร์มีวงแหวนอย่างที่เรารู้กันนะครับ วงแหวนของดาวเสาร์เนี่ยก็จะเอ่อเป็นสีขาวๆ แล้วก็แถบสีเทาๆนะ วงแหวนก็จะแบ่งเป็นง่ายๆนะครับ A B C D สีเทาๆรอบๆนอกก็คือ A แล้วก็มีแถบสีดำหรือช่องแคบแคสซินีนะครับ แล้วก็สีขาวเนี่ยเป็นวงแหวน B ที่สว่างที่สุด สีขาวเหลือบเทานิดนึงก็จะเป็น C แล้วก็ D นะครับ อันนี้คร่าวๆ นี่ก็คือลักษณะของวงแหวนในสมัยก่อนเนี่ย เอ่อ สมัยกาลิเลโอเนี่ยเขามองเห็นแค่ประมาณรูปนี้ เขามองไม่ทันเห็นวงแหวนชัดเจนนะ เขาเข้าใจว่าดาวเสาร์มีหูนะครับ เอาล่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ไม่ใช่สีม่วงตามชื่อวันอะไรต่างๆนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยสีเหลืองครับ แล้วก็มีดาวเคราะห์ เอ่อ ดวงนี้เนี่ยก็จะเป็นดาวเคราะห์ที่มีดวงจันทร์บริวารกว่า เก้าสิบ ดวงแล้ว แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยก็จะมีดวงจันทร์บริวารคือไททันดวงนี้นะครับ ซึ่งสว่างที่สุดอันดับอันดับความสว่างประมาณ แปดจุดหก เอาละเรามาดูดาวเสาร์ตรงนี้กันดีกว่า ดาวเสาร์เนี่ยก็ เอ่อถ้าเกิดเราเดินทางไปที่ดาวเสาร์เนี่ยในช่วงวันที่ดาวเสาร์ใกล้โลกที่สุดในรอบปีหรือตรงข้ามดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นยังไงนะอ่ะเราลองเดินทางไปที่ดาวเสาร์เนาะเป็นสิ่งที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะลองจินตนาการและลองเดินทางไปพร้อมกับเรา นี่เราถึงดาวเสาร์แล้วนะครับ ดาวเสาร์สวยไหมครับ มีวงแหวนเต็มไปหมดเลย จริงๆมันไม่ได้มีวงโคจรอะไรขนาดนี้เนาะ ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย อ้าว นี่ อันนี้ก็จะเป็นโลกของเรานะครับ อ่ะ นี่คือโลกของเรา ซึ่งโลกของเราเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง กำลังโคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์นะ ถ้าเกิดเรามองจากดาวเสาร์นั่นเอง เป็นจุดที่มันโคจร อ่า ใกล้โลกนะ เอาละทีนี้กลับไปที่โลกเราดีกว่า เอ่อ ถ้าเกิดเรามองจากแผ่น อันนี้มองจากดาวเสาร์อาจจะยังเห็นชัดไม่พอนะ เราจะลอง ลองเดินทางไปที่ดวงอาทิตย์นะครับ ถ้ามอง ถ้าเราเดินทางไปที่ดวงอาทิตย์เนี่ย อืม แล้วมองสูงขึ้นมาเนี่ย เราจะพอมองเห็นอะไรได้ เอาละ เดี๋ยวลอง ลองทำให้สังเกตเห็นนะครับ อันนี้ก็คือเรามองไปยังนอกวงโคจรนะ ก็จะเห็นว่าดาว ดาวเสาร์เนี่ย Saturn อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โลกเราคือวงโคจรสีฟ้านะ จะเห็นว่านี่เห็นไหมว่าดาวเสาร์ ตรงนี้ กับโลกเนี่ย มันอยู่ในแนวเส้นตรงเกือบจะเส้นตรงเดียวกัน เราจะลองลากเส้นให้ทุกๆท่านดูนะ จากตรงนี้นะ นี่เห็นไหมโลกถึง โลกถึงดาว ดาวเสาร์เนี่ย มันจะเป็นเส้นตรงเกือบจะตรงกับดวงอาทิตย์เลยนะครับ เอาล่ะ ก็อันนี้คือจุดสังเกตของดาวเสาร์ว่าแต่ดาวเสาร์เนี่ย เอ่อ อันดับความสว่างในคืนนี้เท่าไหร่ ดาวเสาร์เนี่ยนะครับ ก็อันดับความสว่างของดาวเสาร์เนี่ย เอ่อ ก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ อ่า อันนี้ของดาวพฤหัสบดีเป็นลบสองจุด ลบสองกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่ที่บวก ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่า จะเห็นว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเลขน้อยกว่านะครับ อยู่ที่ลบ สองจุดแปด เขาสว่างกว่าดาวเสาร์มืดกว่านะครับ อ่า สำหรับดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นดาวเคราะห์อันดับที่หกของระบบสุริยะนะ ไล่จากพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสบดีแล้วก็เสาร์นะครับ นี่เลย ดาวเสาร์ก็จะมีวันที่เป็นดาวเสาร์ไร้แหวนเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นวันที่ดาวเสาร์หันขอบมาหาโลก ครั้งสุดท้ายก็คือปี สองพันเก้า นะครับ แล้วก็บวกไปอีกประมาณราวๆสิบห้า ปีคือ สองพันยี่สิบสี่ จะเกิดปรากฏการณ์ดาวเสาร์ไร้แหวนอีกครั้ง อย่าลืมรอชมนะครับ เอาละ แล้วก็นี่เลย ก็จะมีลักษณะเมฆอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นจากดาว เอ่อ จากภาพถ่ายของยานอวกาศแคสซินีนะครับ เมฆบนดาวเสาร์จริงๆน่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้ดาวพฤหัสบดีเลย แต่เรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่เป็นชั้น เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น water ammonia เนาะ เป็นน้ำ เป็นแอมโมเนียต่างๆเนาะ เอาล่ะ และนี่ก็คือภาพวงแหวนของดาวเสาร์คร่าวๆที่เรา เอ่อ ชี้ให้ทุกๆท่านดูนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีเอ่อช่องแคบแคสซินีแล้วก็ไอ้ตรงวงแหวน A เนี่ยจะมีช่องดำๆเล็กๆเนี่ยเขาเรียกช่องแคบเอนเคนะครับ เอาล่ะ อ่าก็ อันนี้ก็สำหรับดาวเสาร์เนี่ยก็จะรีวิวให้สั้นสั้นๆประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในการดูดาวนะ เราจะมารีวิวให้ฟังสั้นๆอย่างนี้ อ่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปแล้วกันนะครับ แม้ว่าช่วงนี้ใครหลายๆคนอาจจะงานยุ่งหรืออาจจะไม่มีงานก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ